ร้านเนื้อตุ๋นในตำนาน ร้านนี้เนี่ยคือร้านโปรดของพี่ตูนบอดี้สแลมเลยนะ โอ้โห
ป้า ไปลุกไปลุก
โอ้โห
โอ้สุดยอด
แต่ถ้าดีมันจะกัดฮึบขาดเลย
เออ
เดี๋ยวเราลองดู
รายการนี้เป็นความสามารถของลิ้นพวกเราสองคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย อยู่ที่ไหนจะตามไปชิมจะแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ วันนี้นะอร่อยเด็ดเข็ดดอยของเราเนี่ยโหมาไกลมากไกลจากบ้านมาก
ห้าแยกวัชรพลบ้านอยู่สุขา5สุขา5สุขา5
ก็อยู่ใกล้ๆ
ใกล้ๆ
แต่มีร้านที่แบบเขาเรียกว่าร้านเนื้อตุ๋นในตำนาน
เนื้อตุ๋นที่เปิดมานานมาก
นานมากร้านนี้เนี่ยคือร้านโปรดของพี่ตูนบอดี้สแลมเลยนะ
เธอรู้ได้ไงอ่ะเธอรู้ได้ไงอ่ะ
เวลามากินเจอพี่ตูนตลอด
เธอเจอพี่ตูนด้วยเหรอ
โอ้พี่ป๋องพี่เชาเชาพี่ตูนบอดี้สแลม
เออ
มาเยอะมาก
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวกายกับฮารุขอลองหน่อยแล้วกันนะ
ร้านนี้เขาชื่อว่าอะไรเขายังไม่บอกเลยอ่ะ
อ๋อตอนเนื้อตุ๋นตอนเนื้อตุ๋นตอนเนื้อตุ๋น
นายตอเนื้อตุ๋น
ใน
เราไปดูกันว่าทำไมมันถึงวิเศษและมันจะเด็ดหรือ
มันจะดอย
ลองดูดีกว่าไป
หลังจากเข้ามาที่ร้านแล้วเราก็ถามเขาว่าพี่เปิดมากี่ปีแล้วคะร้านตอเนื้อตุ๋น60 กว่าปีนานมาก
60 ปี นานมาก
มองข้างนอกเหมือนจะร้อนนะแต่พอเข้ามาแล้วมันโป่งๆ
แต่ข้างใน ไม่ ถ้านั่งฟังดีๆอ่ะมันจะมีเสียงน้ำ อ๋อ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เขาแบบปล่อยเหรอ
เขาเปิดสปริงเกอร์
แต่เขาคงต้องเปิดสปริงเกอร์แหละเพราะหันไปแต่ละโต๊ะมาเป็นไฟลุกแบบปุ้มปุ้มปุ้มอ่ะ
จริงไฟลุกมาก
ข้างหลังนี่คืออย่างกับไฟไหม้ปุ้มปุ้มปุ้มแบบ
ท้องไหม้อ่ะท้องไหม้เลยอ่ะ
คือดูแบบดีมากอ่ะ
แต่ก็เขาเรียกว่าอะไรวิธีการทำแบบนี้เนี่ยเขาทำมาตั้ง60ปีแล้วเขาก็ไม่เปลี่ยนแล้วร้านเขาแบบขลังมากอ่ะ
เออ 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 มาทั้งทีตอนเนื้อตุ๋นเราก็ต้องสั่ง signature เขาเนาะเป็นหม้อไฟหม้อไฟเขาเขียน320
ต้องเป็น
บาท
อ๋อก็จะได้เป็นชุดมีเนื้อเปื่อยมีลูกชิ้นมีผักอ๋อแต่จะไม่มีพวกตับไม่มีอะไรอย่างนี้
เออ ผักเผือก อ๋อ คือสั่งต่างหากไงเดี๋ยวเราเรียกพนักงานก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สักอะไรที่แขนสักอะไรที่แขนนะครับ
จะถามว่าหม้อไฟ320นี่คือในนั้นมีอะไรบ้างคะ
มีแต่1 ถึง 4นี่ครับ
อ๋อลูกชิ้นเอ็นแก้วเนื้อสดกับเนื้อเปื่อย
ลูกชิ้น ที่เหลือเครื่องในกับส่วนอื่นๆนี่คือต้องสั่งเพิ่มจานเท่าไหร่อะคะ
จานละ70ครับยกเว้นเนื้อกรอบ80ครับ
นั้นเนื้อกรอบ1ครับเนื้อน่องลาย 1ครับ
เนื้อน่องลาย แล้วก็เอาชุดหม้อไฟค่ะ
แล้วถ้าอยากได้หัวใจนี่ผมต้องทำยังไงครับ
ลูก
เพิ่มต่างหากครับ
เอา ไม่ที่หนูก็มีที่หนูก็มีให้ก็มีให้ หัวใจหนูมีให้
รีบตอบรีบตอบ
เอาเส้นใหญ่ลวก
อ่ะถ้าหนูเอาเส้นแล้วพี่กายเอาข้าว
โอเค
น้ำซุปนี่สูตรเดิม60ปียังไงอย่างนั้นเลยเหรอครับตุ๋นนานไหมพี่รู้ไหม60ปีป่ะ
ได้นะ ตุ๋นนะ60 ปี โอเคเอาเท่านี้ละค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ โอ้แต่ดูหม้อนะนี่หม้อเนื้อตุ๋นคือใหญ่มาก อ๋อตรงนั้นเป็นแบบ station ก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะคือนอกเหนือจากหม้อไฟก็คือสามารถสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวได้
ธรรมดา60พิเศษ70หรอ
เกาเหลาเนี่ยธรรมดา70พิเศษ80อ๋อก็คือถ้ามาแบบคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยกินหม้อไฟไม่ไหวก็สามารถสั่งแบบนั้นได้ มาแล้วโอ้โห
ป้า วู
โอ้โหลุกมาก
้ ไปลุกไปลุก
โอ้โห
โอ้สุดยอด
ระวังเฟสชิลละลายนะ
อ๋อว่าใช่ใช่ใช่อันนี้ไม่ใช่หม้อไฟปลอมอันนี้คือหม้อไฟจริงเราเคยไปกินหม้อไฟร้านอื่นๆอาจจะใช้แบบเตาไฟฟ้า
เอา ข้างในเนี่ยจะมีเนื้อเปื่อยมีเอ็น
อ๋อนี่ไงเซตของเขาเซตของเขาคือลูกชิ้นผักเนื้อสดและเนื้อเปื่อยเนี่ยเซตนี้
อ๋อคือเนื้อเปื่อยกับลูกชิ้นจะอยู่ข้างในอยู่แล้วส่วนเนื้อสดเนี่ยเขาวางไว้ข้างนอก
ใช่ แล้วก็มาพร้อมกับผักหนึ่งเซต
ผักเราใส่ผักก่อนไหมเรากินครบหมดอิ่มแล้วมันก็ยังอาจจะเดือดอยู่นะถ้ามันร้อนขนาดนี้เนี่ย
เจ๋งเว้ยมันได้ความรู้สึกของการแบบหม้อไฟอ่ะ
หม้อไฟ คือพอมันมีไอ้แบบนี้เข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วมันดูแบบโอ้โห
มันดูต้องอร่อยแล้วอ่ะโอ้ยนี่ไงเธอให้ดูเนื้อ
อ๋อเนื้อน่องลาย
น่องลายมันจะมาเป็นแบบเหมือนแบบเนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋นนะเนาะชิ้นใหญ่ๆ
เนื้อน่องลาย
และเนื้อกรอบจะมาแบบสดเลยมันต้องทำน้ำจิ้มป่ะ
เขาจะมีเหมือนอีกถ้วยหนึ่งนี่ไง่นี่ไง
นี เอาไว้ทำเป็นเหมือนแบบน้ำจิ้มเอาเนื้อแบบจุ่มๆแล้วจิ้มแล้วก็กินอะไรอย่างเงี้ย
น้ำจิ้ม ส่วนทุกคนที่ดูอร่อยเด็ดเข็ดด๋อยก็จะรู้ดีอยู่แล้วว่ากายไม่กินน้ำจิ้มแต่เดี๋ยวจะลองดู
นี่ แบบนี้หูดูพริกเขาดิพริกน้ำส้มอ่ะแบบ
พริกเยอะมาก
พริกเยอะมากอย่างละเอียดสูตรก็คือใส่ทุกอย่างเหมือนเราปรุงก๋วยเตี๋ยวน้ำส้มแล้วก็ใส่พริกน้ำตาล
อ๋อใส่ทุกอย่างเลยเหรอ
อย่างละนิดอย่างละหน่อยน้ำปลา
อย่างละนิด อันนี้ก็แล้วแต่คนนะบางคนไม่ชอบเปรี้ยวก็อาจจะไม่ใส่น้ำส้มไหนชิมดิขอชิมหน่อย
โอ้ โอ้ อ้าว
มันรสชาติออกมาเป็นแบบไหนเปรี้ยวนำ
อู้ เออ
ตามด้วยเผ็ดมาด้วยเค็ม
ลองดูนะ
สำหรับกายแล้วกายเป็นคนไม่ชอบน้ำจิ้มไม่ชอบแบบอะไรเปรี้ยวแบบเปรี้ยวๆไงเราใส่ผักเข้าไปนะได้ไม่ถึง5นาทีตอนนี้คือเหมือนได้ตุ๋นผักด้วยมันแบบมันร้อนมากเดี๋ยวเราจะลองทีละอย่างไปเนื้อกรอบสด
อ๋อ เอาแล้วนะ เนื้อกรอบสด
เป็นแบบนี้นะบางๆอย่างนี้ลอง อันนี้น่าจะต้องแบบ
แป๊บเดียวไหม
ไม่นานไหม
ว้า แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มที่เราทำนิดนึง
เป็นยังไง
กรุบกรุบ
กรึบเหรอ
มันบางๆแล้วกรุบกรุบนิดนึงกรอบๆปกติเวลาเรากินเนื้อสดใช่ไหมมันจะนุ่มๆเข้าไปเลยนะอันนี้มันเหมือนผสมแบบเอ็นเหรออุ้ยอร่อยมาก
กรอบ นี่อันนี้กินแบบไม่จิ้มใส่น้ำซุป
อร่อยมาก เป็นไง
มันจะมีบางส่วนที่นุ่มแต่พอไปเจอเอ็นมันอ่ะมันเลยกรึบกรึบกรึบอร่อยมากตรงไหนรู้ป่ะ
มันบาง
มันบางแล้วมันได้แบบ texture ของการเคี้ยวแล้วมันกรึบกรึบกรึบซึ่งราคานี้นะถือว่าโอเคนะ 80 บาทอะ
เท่าไหร่ 80อ๋อ
ไม่รู้ว่ามันก็เหมือนแพงอะแต่ว่ามันคุ้มค่าเนี่ยกลายว่ามันกรอบเพราะตรงนี้เว้ยขาวๆตรงนี้พอมันไปเจอส่วนตรงนี้มันจะกรึบกรึบกรึบสำหรับกายนะ
มันอะ อร่อย โอ้โหเด็ดอันนี้คือเนื้อสดธรรมดาที่มากับชุดจะเห็นได้ชัดเลยตั้งแต่ก่อนลงไปคือมันไม่มีขาวๆเห็นไหมมันเป็นเหมือนเนื้อแดงอ่ะ
เด็ด เนื้อธรรมดา
ไหนลองดูดิความรู้สึก
ลอง โอ้
อันนี้ดูนุ่มๆ เหนียวไหม
เหนียว
อืม
เหนียวแต่ถามว่าได้รสชาติของเนื้อไหมได้ให้เลือกระหว่างอันนี้กับกรอบสั่งกรอบมา50
ได้
50 50 จานเลย
คือ ไม่เมื่อกี้เราพลาดเว้ยเราไปลองอันพีคมาแล้วแล้วเรากลับมาลองอันธรรมดานะเลเวลอันนี้มันสูงกว่า
โอ้อันนี้มันแบบมันไม่ได้ไม่อร่อยมันอร่อยแต่ถามว่ามันเด็ดเท่าอันนี้ไหมมันไม่เด็ดเท่าโอ้โหยากตรงนี้แหละ
ไม่ ยาก
สำหรับกาย ถ้าให้มาเพื่อมากินเนื้อนี้ กายให้ดอย แต่ถ้ามาเพื่อมากินอีเนื้อกรอบนี้ไม่มีคำบรรยายคำว่าเด็ด มัน
จริง
โหดมาก
มันแต่หนูยังไม่ได้ลองน้ำซุปหนูขอลองน้ำซุปได้ไหม
ยังไง
มันเข้มข้น มันเค็มๆแล้วมันก็หวานหวานมันแบบเค็มมาเอางี้ดีกว่าและนี่ขนาดที่ว่าเราอ่ะเพิ่งเอาลงไปนะแล้วน้ำยังไม่เหือดถ้าน้ำเหือดนะบางคนเข้มข้นกว่านี้แต่แค่นี้ก็คือรสดีมากแล้วอะแล้วมันไม่ได้ความรู้สึกของกลิ่นเนื้อแบบเหม็นๆอะแบบ
นะ
ดีไหม
กลมกล่อมมาก
หวานหวานอ่ะเค็มๆจัด
หวานยาจีนน้อย
โนยาจีน
ไม่รู้สึกยาจีนแบบเค็มๆตุ๋นน่ะตุ๋นน่ะแบบตุ๋นตุ๋นน่ะ
ไม่รู้สึกยาจีน หวานหวานอ่ะ ต้องอธิบายก่อนก๋วยเตี๋ยวเนื้อมันมีหลายแบบใช่ไหมแบบ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อยาจีน
วัฒนาพาณิชย์เนี่ยวัฒนาพาณิชย์ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัฒนาพาณิชย์ก็จะเป็นอารมณ์แบบก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบจีนๆหน่อยอัน
ซึ่งก็เด็ดนะ
เด็ดอร่อยนะอร่อยมากเลยวัฒนาพาณิชย์
แต่คนละแบบเลย
แต่อันเนี้ยไม่ใช่ นะ
นึกสภาพเหมือนเราเอาเนื้อไปตุ๋นซอส
เออ
แล้วพอได้ซอสที่มันเข้มข้น
เออ
มาผสมน้ำสต๊อกของกระดูกอีกทีนึง
เออ
มันจะได้ออกมาคล้ายๆแบบนี้พูดเหมือนทำเป็นพูดเหมือนทำเป็นทาง
แต่คืออธิบายได้ว่าแบบอยากให้คนเข้าใจเพราะเราไม่ได้มากินกับเราใช่ไหมอยากให้รู้ว่าถ้าชอบแบบนี้ต้องมานะ
ประมาณ มันหวานแบบหวานกระดูกอ่ะ
หวานกับ
ไม่ใช่หวานน้ำตาลอ่ะ
ดีอ่ะไหนขอลองเนื้อเปื่อยเขาหน่อยสิแตกต่างจากเนื้ออันนั้นไหม
เนื้อน่องลายตุ๋น
เนื้อน่องลายตุ๋นกับเนื้อเปื่อยธรรมดา
อันนี้มันจะมีแทรกเป็นแบบเหมือนคอลลาเจนอ่ะเหมือนจะเป็นมันหรือเป็นเอ็นอะไรอย่างเงี้ยส่วนอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเป็นชิ้นๆเอามาตุ๋นเลย
เออเออ เออเออ อืม
ร้อน นี่นะนี่คือเนื้อเปื่อยธรรมดา
หัวอร่อยมาก อร่อย โอ้ my god มันนุ่ม
เปื่อยมาก
มันนุ่มไม่เหนียวแต่มันมี
แต่ไม่เละ
ไม่เละ
มันพอดีอ่ะ
มันมีความมันๆอยู่นิดนึงตรงปลาย
ตรงปลายอ่ะเหมือนเป็นสันนอกอ่ะแล้วแบบมันมีมันตรงปลายแล้วตรงกลางคือนิ่มมาก
ๆอุ๊ยตายละอร่อยมาก
เด็ดมากอ่ะ
เป็นเนื้อตุ๋นอันดับต้นๆที่หนูกินแล้วรู้สึกว่า
เฮ้ย ท็อป
ใช่ top form มาก
เอางี้ดีกว่าสำหรับกายอาจจะให้ที่หนึ่งเลยนะเนี่ยที่เนี่ย
อร่อยจริง
ส่วนอันนี้เนี่ยนะคือเนื้อน่องลายที่เราซื้อมาเพิ่ม
80 บาท
80 บาทเพียวๆ
Why the fuck you lying? Why you always lying? Oh my god. Stop your fucking lying.
มันละลายในปากเลยอ่ะนี่มันแทบยังไม่ได้เคี้ยวเลยอ่ะ แล้วมันได้ความมันแทรกอ่ะ คือโอ้โหนี่ร้านโปรดใหม่เลยนะบอกเลยหู ดันใกล้บ้านด้วยอ่ะเมื่อตะกี้นี้เนื้อเปื่อยที่อยู่ในเซ็ตสำหรับกายให้เด็ด
อยู่ใกล้บ้าน เด็ด
สำหรับเนื้อน่องลายที่เราสั่งเพิ่มมา80 บาทสำหรับกายให้โคตรเด็ด
อร่อยมากเลยอ่ะดูเมนูนะที่เขาให้มาใช่ไหมอันไหนที่มันเขียนเป็นเหมือนแบบรูปนิ้วโป้งอ่ะขึ้นมา
สั่งเลยจ้ะสั่งเลย
มันคือสองอันนี้สั่งขอให้สั่งแล้วก็สั่งเสร็จหม้อไฟดีมาก
สั่งเลย สั่งเลย นี่อันนี้คือเอ็
อืม
นที่เราสั่งมาเพิ่มแต่เขาก็มีแถมอยู่ในเซตแล้ว
อ๋อเหรอ
อันนี้คือเอ็นนะเอ็นเนี่ยถ้าทำไม่ดีเนี่ยมันจะเหนียว
แข็งแข็งเหรอ
ไม่สามารถกัดหางได้คือ
จริงเหรอ
อย่างนี้เลย เก่งน่าจะเหมือนโปโปขึ้นมาทันที
ก็เห็นภาพ
แต่ถ้าดีมันจะกัดฮึบขาดเลย
เออ
เดี๋ยวเราลองดู
หนึ่ง ไม่เอาดีๆ
เฮ้ยมันกัดปุ๊บตั้งแต่คำแรกเลยสมมติความหนาของมันเป็นอย่างนี้
เนาะ เออ
ปกติแล้วเนี่ยถ้ามันจะเหนียวเนี่ยมันจะไปก่อนสักนิดนึงแล้วก็ค่อยๆลงมาแล้วค่อยๆลงมา
เออ เออเออเออ
อันเนี้ยคำแรกเป็นอย่างนี้
เวอร์
จริง เดี๋ยวจะทำให้ดูอันนี้คือเอ็นนะดูนะเป็นตอนเอ็นดูนะ
เออ เออว่ะ เชื่อละ
เอ็น โคตรเด็ด
ตั้งแต่กินมามีอะไรดอยบ้างวะ
ตอนเนื้อตุ๋นเขาจ้างเราปะวะ
เออสุดท้ายแล้วของการรีวิวคือลูกชิ้นมันจะมีคนประเภทชอบกินมาถึงปุ๊บเอาแบบลูกชิ้น lover ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นแล้วถ้าเขาสามารถขายลูกชิ้นร้อยละ480 ได้
แสดงว่ามันต้องมีคนสั่งอะ
นางต้องมั่นใจว่านางลูกชิ้นดี แบบแน่นๆอ่ะ กรุบๆอ่ะ อร่อย
เหมือนไม่มีแป้ง
หนูอะบอกตรงหนูเป็นคนไม่ชอบกินลูกชิ้นเนื้อกลิ่นเนื้อมันตีแล้วเรารู้สึกมันกลบกลิ่นความเป็นลูกชิ้นอะมันเหมือนแบบเหมือนจะกินเนื้อแบบอันเนี้ยไม่ให้มีความรู้สึกเหมือนรู้ว่ากินเนื้อ
เขาปรุงมาดีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งไม่พริกไทยนะพริกไทยอะไรอย่างนั้น
น่าจะ ไม่ที่ไทยเลย รู้ว่ากินลูกชิ้นเนื้ออยู่แต่ไม่รู้สึกว่ามันกลิ่นเนื้อแรง
ขาวไม่มีเลย
คาวไม่มี ถ้าเราจัดอันดับความแบบเด็ดน้อยที่สุดในบรรดาทั้งหมดที่กินมาคือเนื้อสด
เนื้อสดเนื้อสดมันเป็นอะไรที่ธรรมดาไงแต่ที่เหลือเท่าที่กินมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นไม่ว่าจะเป็นเนื้อเปื่อยเนื้อสดเนื้อกรอบ
ป๊า ดอร่อยมาก
เด็ด
โคตรเด็ด
หมด โคตรเด็ด ไม่แปลกใจว่าทำไมเปิดมา60 ปี
ไม่แปลก
ไม่แปลกใจเลย
และนี่คือขนาดเรายังไม่ได้สั่งที่เป็นเครื่องในนะแต่หนูคิดว่ามันพีคแล้ว
คือเครื่องในของเขาเนี่ยเป็นตุ๋น
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอ็นเขาทำได้แบบขนาดนั้นเนี่ยโอ้โหไอ้พวกเครื่องในพวกอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย
เปิด 8:30 ถึง 5:30
โอ้ 8:30 ถึง 5:30 มากินตั้งแต่เบรคฟาสต์ได้เลยนะครับหรือจะซื้อไปออฟฟิศwork
เออ
ว่ะซื้อไปกินออฟฟิศ
เปิดประสบการณ์การกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหม้อไฟที่เรารู้สึกว่ามันใช่ของคำว่าหม้อไฟที่สุดเพราะมันไฟมากแล้วมันอร่อยคุ้มค่ามากใครอยู่แถวนี้หรืออยู่ไกลๆก็อยากให้แวะมา
Amazing จริง
ถ้าคุณชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้องมาที่นี่เพราะเราให้เป็นอันดับ
ต้องมา
top
ไม่ผิดหวัง
เออ
ไม่ผิดหวังจริงๆ
อ่ะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะอร่อยเด็ดเข็ดด๋อย happy มากเดี๋ยวเราจะกินต่อแบบอิ่มหนำสำราญเพราะชอบสุด
แบบดีมากแบบไม่ต้องถ่ายอ่ะ
ๆและถ้าเกิดเราโชคดีเราจะขอแยบๆเขาว่าขอสูตรไปที่แม่ถือหม้อ
พ่อถือมีด
รายการใหม่ไปดูกันนะจ๊ะเป็นรายการที่เราไปขอสูตรของชาวบ้านร้านดังๆเนี่ยเพื่อมาทำตาม
ถูกต้องแล้วพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็ตลกนะก็ให้
เออ
แปลกแต่ก็
ไปดูดีกว่า
ไปดูต้องไปดูต้องไปดูอ่ะ
นะ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ช่อง Guy Haru Family ด้วยนะอย่าลืมสมัยตมอยด้วยเด้อ
บ๊ายบาย